ามสิ่งที่คุณแม่ต้องรู้ก่อนที่คิดจะผลักลูกน้อยออกจากอกเร็วเกินไป สวัสดีค่ะครูผึ้งความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัวนะคะมีงานวิจัยมากมายเมื่อเร็วๆนี้พบว่าเด็กที่เข้าเรียนเนอร์เซอรี่ก่อนห้าขวบมีพัฒนาการทางสติปัญญาดีขึ้น แต่ ในทางกลับกันก็กลับมีงานวิจัยพบว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีพัฒนาการทางอารมณ์หรือ อี คิว ตรงกันข้าม ถามว่านั่นเป็นเพราะอะไรอยากรู้ไหมคะนี่แหละคือสามเหตุผลที่เพิ่งจะบอกในวันนี้สามเหตุผลที่คุณแม่ควรจะรู้ก่อนคิดจะผลักลูกออกจากอกเร็วเกินไป เพิ่งจะแบ่งเป็นสาม สาม part นะคะ part ที่หนึ่งจะเป็นลูกวัยศูนย์ถึงหนึ่งขวบค่ะ เด็กวัยนี้สมองจะมีการพัฒนาจากสมองส่วนล่างขึ้นมาสมองส่วนบนหรือสมองส่วนหน้าคือพัฒนาจากสมองส่วนสัญชาตญาณอารมณ์ความรู้สึกแล้วถึงจะไปพัฒนาสมองส่วนเหตุผลในเด็กวัยนี้สมองส่วนเหตุผลหรือสมองส่วนบนหรือสมองส่วนหน้ายังทำงานไม่ดีดังนั้นเขาจะทำงานด้วยสัญชาตญาณเพื่อการอยู่รอดสัญชาตญาณของสัตว์หรือที่สืบทอดมาเป็นมนุษย์เราถ้าเกิดว่าไม่เห็นพ่อแม่สัญชาตญาณจะทำให้เด็กคนนั้นมีการร้องไห้เพื่อให้ตัวเองได้อยู่รอด เหมือนสัญชาตญาณของสัตว์นั่นเองแต่ถ้ามนุษย์เกิดขึ้นมาแล้วสมองส่วนหน้าพัฒนาเลยโดยที่ไม่ได้ใช้สมองสัญชาตญาณ มนุษย์เราก็จะไม่มีการร้องไห้หาแม่เพราะว่าอะไรเมื่อเราโตขึ้นทำไมเราถึงไม่ร้องไห้เมื่อไม่เห็นพ่อแม่เหตุผลก็เพราะว่าสมองส่วนบนหรือว่าสมองส่วนหน้าเราพัฒนาจนสามารถรับรู้สถานการณ์แล้วก็สามารถเบี่ยงเบนความสนใจไปที่กิจกรรมอื่นเช่นอ่านหนังสือหรือดูทีวีแต่เด็กไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะที่สำคัญในเด็กเล็กมากๆศูนย์ถึงหนึ่งขวบเนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องของเวลาอย่างหรือการสื่อสารเขายังไม่พัฒนาแม้เราจะบอกว่าลูกเดี๋ยวมาม่ามามาม่าไปที่นี่แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมาม่าก็กลับมาถามสิคะว่าในเด็กเล็กประมาณศูนย์ถึงหนึ่งขวบหรือสองขวบก็ได้เขายังดูนาฬิกาไม่เป็นดูเวลาไม่เป็นเพราะฉะนั้นเขาไม่เข้าใจคำว่าเดี๋ยวก็กลับมาเนี่ยคือนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกว่าอย่างผึ้งเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเคสของผึ้งเลยเนี่ยลูกจะต้องตามเข้าห้องน้ำด้วยบางทีเราปฏิบัติภารกิจอะไรเนี่ยลูกก็จะมานั่งเฝ้ารอเราคือขอให้เขาได้เห็นเรามานอนรอเราเขาก็จะรู้สึกปลอดภัยละยกเว้นว่าที่บ้านเราเนี่ยจะมีคนที่ดูแลเขามากกว่าหนึ่งคนอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยดูดูแลลูกเองก็อาจจะเจอสถานการณ์ในแบบผึ้ง และที่สำคัญถ้าสมมติว่าเราพยายามไล่ลูกหรือจับลูกขังไว้ก่อนเพื่อไม่ให้ลูกเห็นเรา อันนั้นอ่ะเขาบอกว่าในทางการศึกษาวิจัยพบว่ามันจะเป็นการทำลายสมองลูกในระยะยาวด้วยนะคะมันจะมีผลทำให้สารเคมีแห่งความเครียดของลูกหลั่งมากกว่าปกติแล้วเกิดการสร้างเส้นใยประสาทแห่งความกลัวขึ้นมา ถ้าเกิดเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆลูกก็จะมีความ ขี้กลัวขี้วิตกกังวลหรือย้ำคิดย้ำทำแต่ถ้าเราค่อยๆพัฒนาตรงนี้ไปตาม step ของสมองเขาจนเขารู้สึกปลอดภัยและไว้ใจโลกภาวะเหล่านี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นเองแต่ถ้า ภาวะสมองที่สร้างช่วงนี้แล้วเราไปมีพฤติกรรมที่ทิ้งเขาตลอดเวลาหรือทำให้เขาต้องอยู่คนเดียวจนมีภาวะที่เกิดการพัฒนาสมองหรือสารความเครียดหลั่งมากๆอันนี้จะเป็นผลกระทบต่อสมองของลูกในระยะยาวค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงแรกถ้าลูกจะติดเราเป็นลูกแง่เนี่ยเราก็ให้เข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นเพราะสมองส่วนสัญชาตญาณของเขาที่ทำงานเพราะฉะนั้นเราไม่ควรผลักไสลูกในช่วงนี้นะคะควรมีเวลาให้กับเขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าพ่อแม่คนไหนไม่ได้เลี้ยงลูกเองก็แสดงว่าเขาจะต้องมีผู้ปกครองหรือคนดูแลที่เป็นเสมือนแม่ของเขาในตอนนั้นเขาก็จะติดกับคนคนนั้นมากกว่าที่สำคัญเนี่ยในเด็กพอพอพอลูกเริ่มรู้ภาษาเนี่ยอาจจะสักขวบสองขวบอะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรใช้คำพูดที่ไปว่าเขาว่าอย่าติดนักเลยลูกแง่อ่อนแองี่เง่าตามมาทำไมอย่างเงี้ยไม่ควรใช้คำพูดนี้กับลูกนะคะเพราะมันเป็นการสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีให้กับลูกได้เหมือนกันมันเป็นการสื่อสารที่ทำให้บ่งบอกให้รู้ว่าเราไม่ได้เข้าใจการพัฒนาสมองของเด็กน้อยเลยมีงานศึกษาวิจัยพบว่า ความเจ็บปวดที่ลูกจะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่แล้วไปอยู่กับคนที่ตัวเองไม่รู้จักเนี่ยมันเจ็บปวดพอๆกับการได้รับความเจ็บปวดทางด้านร่างกายเพราะมันเป็นสมองที่รับรู้ อารมณ์ความรู้สึกส่วนเดียวกันเพราะเด็กคนไหนที่แยกหรือพลัดพรากจากพ่อแม่เร็วเกินไปเนี่ยมันจะมีผลต่อโครงสร้างสมองของเขามากๆเลยนะโดยเฉพาะสมองส่วนความวิตกกังวลแม้ว่าจะเป็นการแยกห่างในช่วงเวลาสั้นๆก็ตามศึกษาวิจัยพบว่าเด็กที่ถูกทิ้งให้อยู่กับคนที่ไม่รู้จักเพียงเวลาไม่กี่วันทำให้เขาต้องใช้เวลาในการบำบัดตัวเองในเรื่องของความวิตกและความกลัวการพลัดพรากนี้เป็นเวลาหลายปีเลยนะคะทำไมเพิ่งหนูพูดคำนี้เพราะมันมีงานศึกษาวิจัยพบว่ามีเด็กน้อยเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เขาถูกทิ้งให้แยกห่างจากแม่เป็นเวลา สิบเอ็ด วันก็คือแม่เขาป่วย สมัยนั้นเนี่ยก็คือไม่ให้เราไปเยี่ยมให้เด็กเล็กเนาะเพราะว่ากลัวจะติดโรคหรือไปรบกวนนะคะผลก็คือเด็กน้อยเนี่ยหกปีต่อมาเมื่อเราไปศึกษาวิจัยเด็กน้อยคนนี้พบว่าเขายังมีความรู้สึกโกรธแม่ที่ทิ้งเขาอยู่เลยทั้งๆที่เป็นเพราะแม่เขาป่วยแต่ว่าเด็กในวัยนั้นเขาไม่เข้าใจดังนั้นการที่เราจะแยกจากลูกเนี่ยเราต้อง ค่อยๆปรับระดับสมองเขาให้เขาค่อยๆมีการพัฒนาการแล้วก็เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น เพื่อให้เขาไม่รู้สึกว่าติดค้างในหัวใจนะคะ หรืออาจจะต้องมีคนดูแลที่สามารถสื่อสารแล้วก็ปลอบประโลมเขาได้เพราะว่าที่สำคัญคือการที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักนะคะเด็กน้อยที่ได้อยู่กับพ่อแม่ที่รักเขาหรือคนดูแลที่รักและเอาใจใส่เขาเนี่ยมันจะมีผลต่อสารเคมีในสมองที่เรียกว่าสารโดปามีนหรือสารโอปิออยด์ซึ่งเป็นสารที่เป็นสารแห่งความสุขความรักความผูกพัน และมีผลต่อการพัฒนาสมองของลูกด้วยนะคะ ทีนี้ก็มา part ที่สองการพาลูกไปเข้าอยู่ในวัยไปเข้าเรียนในเนอร์เซอรี่ก่อนสามขวบเนาะซึ่งมีการศึกษาพบว่าเด็กกลุ่มที่ไปอยู่เนอร์เซอรี่เนี่ยจะมีภาวะคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดหลั่งสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และหลังจากที่เขากลับบ้านฮอร์โมนคอร์ติซอลนี่ก็ลดลงเหลือแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะว่าการที่ผลักลูกออกจากอกไวเกินไปเนี่ยมันมีผลต่อฮอร์โมนแห่งความเครียดโดยที่เราอาจจะไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นมันมีผลกระทบต่อลูกอย่างไรแม้ว่าจะดูเหมือนลูกสามารถปรับตัวได้แต่อย่างไรก็ดีถ้าเนอร์เซอรี่นั้นมีพี่เลี้ยงที่ดูแลดีและก็มีการเด็กได้มีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยก็ช่วยลดระดับฮอร์โมนแห่งความเครียดหรือคอร์ติซอลนี้ได้เช่นกันโดยที่เขาศึกษาเด็กที่อยู่ในเนอร์เซอรี่ตั้งแต่ขวบถึงสองขวบเนี่ยพบว่าเด็กกลุ่มที่ไม่ร้องไห้หาแม่หรือไม่ได้แสดงอาการเศร้าเสียใจเนี่ยจริงๆลึกๆแล้วเขาก็มีความคับข้องใจและสงสัยว่าแม่เขาไปไหน โดยมีระดับสารเคมีแห่งความเครียดเนี่ยไม่ต่างกับเด็กที่ร้องไห้เสียใจแต่สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือเด็กกลุ่มที่ไม่ได้แสดงอาการวิตกกังวลหรือร้องไห้เสียใจเนี่ยจะได้รับการดูแลหรือการปลอบประโลมน้อยกว่าเด็กที่ร้องไห้เสียใจนะคะโดยมีงานศึกษาวิจัยพบว่าเด็กที่เริ่มเข้าเนอร์เซอรี่ตั้งแต่ขวบถึงสองขวบเนี่ยจะมีความสามารถในการเล่นหรือสนุกหรือผูกพันกับพ่อแม่น้อยกว่าเด็กที่อยู่กับบ้านมากที่สำคัญก็คือจะมีความก้าวร้าวและต่อต้านมากขึ้นในช่วงวัยสองขวบเด็กกลุ่มนี้ก็จะมีความต่อต้านหรือก้าวร้าวมากกว่าเด็กที่พ่อแม่เลี้ยงและอย่างเข้าใจจะยิ่งเห็นผลชัดในกลุ่มที่ เข้าเนอร์เซอรี่ตั้งแต่ขวบหนึ่งแล้วใช้เวลาในการอยู่มากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์อันนี้คืองานวิจัยนะคะเพิ่งไม่ได้กล่าวขึ้นลอยๆอย่างไรก็ดีบางคนอาจจะไม่ได้พาลูกไปเข้าเนอร์เซอรี่โดยโดยทันทีแต่ว่าก็อาจจะมีพี่เลี้ยงในการดูแลดังนั้นถ้าเราอยากจะช่วยลูกในเรื่องนี้ค่ะการหาพี่เลี้ยงหรือสิ่งแวดล้อมในเนอร์เซอรี่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องพิจารณาโดยพี่เลี้ยงที่จะเข้ามาเลี้ยงลูกเราสิ่งสำคัญคือเราต้องคอยสังเกตในช่วงแรกว่าระหว่างที่เขาอยู่กับลูกเราอ่ะเขาดูแลลูกเรายังไงอย่างน้อยครึ่งครึ่งชั่วโมงขึ้นไปเพื่อให้รู้ว่าการมีปฏิสัมพันธ์หรือการดูแลลูกเวลาลูกเราเสียใจร้องไห้เป็นยังไงเพิ่งเคยมีประสบการณ์แบบฝากคนอื่นเลี้ยงแล้วผลปรากฏว่าลูกก็รู้สึกว่าหยิกเรามาหยิกเรามาทำร้ายเราเราก็เอ๊ะแอบแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกจนเวลาผ่านไปเราเลยถามลูกว่าเกิดอะไรขึ้นก็บอกว่าเขาโดนหยิกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้ว่าถ้าเราฝากพี่เลี้ยงหรือฝากคนดูแลที่ไม่มีสภาวะทางอารมณ์ในการจัดการที่ดีก็จะเกิดปัญหาตามมาได้นอกจากนี้นะคะอันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะนอกจากนี้นะ เขาบอกว่าการที่ลูกเล็กๆเนี่ยค่ะมาติดมากอดแข้งกอดขาเราอะจริงๆแล้วอะไม่ใช่ว่าเขาเป็นเด็กที่ซุกซนหรือว่าต้องการเรียกร้องความสนใจแต่ตัวเขาเองอะค่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยและเขาต้องการความช่วยเหลือบางอย่างเพื่อให้เราปลอบประโลมเขา มีงานศึกษาวิจัยพบว่าเด็กที่พ่อแม่ผลักลูกพยายามผลักลูกออกจากอกเร็วเกินไปเนี่ยยิ่งจะทำให้ลูกอ่ะมีภาวะลูกแหง่ติดพ่อติดแม่ได้มากกว่าหรือมีภาวะที่ต้องการการพึ่งพามากกว่าเด็กที่เราดูแลเขาจนเขามั่นใจในตัวเองและรู้สึกปลอดภัยปลอดภัยอีกนะคะนอกจากนี้ยังมีงานศึกษาวิจัยว่าเด็กที่ได้รับการโอบกอดและการปลอบประโลมหรือตามใจเนี่ยในในในวัยเล็กๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ว่าเขาลองงองแงแบบเอาแต่ใจนะแต่ว่าเขาเขาต้องการให้เราปลอบประโลมอะไรบางอย่างเนี่ยพบว่า เด็กกลุ่มนี้กลับไม่มีปัญหาความผูกพันแบบวิตกกังวลตรงกันข้ามกับเด็กที่ถูกผลักออกเด็กกลุ่มนี้กลับจะยิ่งรู้สึกว่ามีความยากในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นหรือบางคนอาจจะทำตัวแปลกแยกออกจากสังคมแล้วก็ไม่อยากจะสร้างความสัมพันธ์แบบผูกมัดกับใครเลยก็ได้ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นคุณอาจจะต้องกลับไปเช็คว่าในอดีตคุณถูกเลี้ยงดูมายังไงนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดว่าแล้วเมื่อแล้วเราจะจัดการอย่างไรเมื่อลูกเราเข้าสู่วัยอนุบาลแล้วต้องไปโรงเรียนแล้วเกิดภาวะที่ลูกไปเกาะรั้วร้องไห้แล้วก็ไม่ยอมให้เราไปแล้วก็ดิ้นร้องไห้หนักๆเนี่ยเราจะจัดการอารมณ์เขายังไงช่วยเหลือเขาได้ยังไงแบบแรกก็คือในเด็กกลุ่มอนุบาลเนี่ยวัยอนุบาลที่ร้องไห้เนี่ยเราควรจะมีการกอดปลอบประโลมเขาเพื่อให้สารเคมีออกซิโตซินหรือว่าโอปิออยด์หลั่งมากพอที่จะทำให้เขาเกิดภาวะสงบแล้วก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น แล้วให้เขาอย่างน้อยๆเนี่ยให้เนี่ยเป็นเป็นความทรงจำก่อนที่เขาจะต้องจากแม่เขาไปโรงเรียนไม่ใช่ว่าส่งเขาแบบผลักๆไปเลยลูกไปเลยลูกอย่างเงี้ยเขายิ่งแล้วก็ถูกกระชากลากถูดิ้นกันไปเขาจะเกิดประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการไปโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ลูกมีภาวะสงบลงก่อนอย่างน้อยเพื่อแล้วค่อยส่งเขาไปให้คุณครูเพื่อไปเข้าห้องเรียนเพราะเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเขาถูกทอดทิ้งสอง คุณครูหรือสถานสถานที่แวดล้อมที่ไปเรียนที่โรงเรียนนั้นอ่ะมันควรจะมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เด็กเล่นแล้วรู้สึกว่ามีความสุขสนุกปลอดภัยมันก็จะทำให้เหมือนเราส่งเขาไปในที่ที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุข อาการร้องไห้งอแงจากการไปโรงเรียนก็จะน้อยลง แต่ถามว่าเอาแล้วเด็กที่เข้าเนอร์เซอรี่พอมาเข้าอนุบาลทำไมเขาไม่ค่อยร้องเพราะเขาได้รับการปรับตัวมาตรงนั้นแล้วแต่ผลกระทบต่อสมองหรือสารเคมีแห่งความเครียดเนี่ยมันก็จะมีผลอยู่เหมือนที่เพิ่งได้กล่าวไปแล้วเนาะแต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูที่บ้านแล้วก็สภาวะอารมณ์ของเด็กด้วยคือคุณครูพี่เลี้ยงหรือคุณครูที่ดูแลเด็กเนี่ยจะต้องมีทักษะในเรื่องของการ ปลอบประโลมเด็กหรือทำให้เด็กได้เพลิดเพลินกับสิ่งอื่นแล้วทำให้เขารู้สึกสงบใจได้ไม่ใช่ไปดุไปตีเขา ในกรณีนี้เพิ่งขอแชร์ประสบการณ์นะลูกเพิ่งเนี่ยร้องไห้จนถึงอนุบาลสองสิ่งที่เกิดขึ้นคือเพิ่งก็คุยกับลูกทุกวันตอนแรกก็ปลอบอธิบายลูกเหตุผล ตอนอนุบาลหนึ่งเขาก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งพอขึ้นอนุบาลสองก็เริ่มมีปัญหานี้อีกแล้วก็บ่นวิตกกังวลเวลาไปโรงเรียนทุกครั้งเพิ่งก็เลยคุยแบบเจาะลึกว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นปรากฏว่าเขากลัวอ่านหนังสือไม่ได้ทำงานไม่ได้ตามที่คุณครูบอกครั้งนั้นเนี่ยเพิ่งตัดสินใจไม่นิ่งนอนใจตอนแรกเพิ่งก็นิ่งนอนใจแต่รู้สึกว่าปัญหาลูกมันหนักขึ้นเรื่อยๆครั้งนั้นเพิ่งก็เลยตัดสินใจไปคุยกับคุณครูประจำชั้นต่อหน้าลูกเหมือนคุยปรับความเข้าใจเพื่อให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าสำหรับเด็กที่แยกจากพ่อแม่ ก่อนห้าขวบเนี่ยเขาก็จะมีภาวะวิตกกังวลอยู่แล้ว ก็ปรากฏว่าหลังจากที่คุยลูกก็มีความมั่นใจและรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นทำให้การร้องไห้ของลูกในครั้งนั้นหยุดหายไปได้ค่ะซึ่งใครจะเอาเทคนิคไปใช้ก็ได้นะคะข้อสี่ข้อสุดท้ายถ้าลูกรู้สึกว่าคับข้องใจบ่อยๆมันควรจะมีของขวัญอย่างเช่นผ้าพันคอตุ๊กตา โมบายหรือลูกปัดหรืออะไรหรือที่ที่จะเป็นสัญลักษณ์แทนตัวเราอะค่ะแทนตัวคุณแม่ให้ลูกติดไปโรงเรียนเพื่อให้เขารู้สึกได้อุ่นใจซึ่งเพิ่งเคยใช้วิธีนี้ตอนเขาอยู่อนุบาลหนึ่งก็คือจะบอกว่านี่เป็นลูกแก้ววิเศษนะมาม่าจะคอยดูหนูผ่านลูกแก้วนี้นะเขาก็รู้สึกมีความสุขและปลอดภัย แต่พออนุบาลสองก็เริ่มมีปัญหาอีกก็คราวนี้ก็เลยเอาสร้อยแม่เลยค่ะทำสร้อยลูกแม่ใส่ต่อให้ใส่สร้อยพระก็ไม่อุ่นใจเท่ากับสร้อยแม่เพิ่งเลยเข้าใจคำว่าแม่พระเป็นอย่างนี้นี่เองเพื่อนๆจะลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะคะซึ่งทำให้ลูกตอนนี้เขาอยู่อนุบาลสามแล้วผลคือ เขาไม่ร้องไห้แล้วก็มีความมั่นใจแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาจะพูดว่าตอนเย็นมารับเขาเร็วๆนะสิ่งที่เราจะต้องทำให้ความมั่นใจกับลูกก็คือได้ครับ หม่าม้าจะรีบมารับแล้วก็เราก็ควรจะไปให้เขาเร็วเร็วๆเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยแล้วเราเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเทคนิคดีๆที่จะเอาไปใช้ในการที่จัดการกับลูกเพื่อให้เขาได้รู้สึกว่าไม่ติดค้างหรือคับข้องใจเวลาที่เราไม่อยู่แต่สำหรับสังคมไทยเนี่ยมันจะมีความโชคดีตรงที่ว่าเรามีปู่ย่าตายายที่คอยให้ความรักเลี้ยงดู ซึ่งก็จะช่วยภาวะตรงนี้กับเด็กๆได้แต่ที่สำคัญคือ เราต้องดูแลคนที่เลี้ยงลูกเราให้ดีในช่วงวัยนี้เพราะเป็นวัยสำคัญในการพัฒนาสมองไม่ใช่ว่าปล่อยให้คนเลี้ยงที่เขาเอาวิดีโอเอาอะไรไม่รู้มาใส่ให้กับลูกเราซึ่งบางทีเด็กเขายังสื่อสารไม่ได้ เราก็จะได้ใครก็ไม่รู้มาสร้างลูกเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นก่อนผละลูกออกจากอกอย่าลืมเช็ครายละเอียดสามข้อ ในแต่ละช่วงวัยที่เพิ่งได้พูดไปทั้งหมดนี้ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับครูผึ้งความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัว เพราะความสัมพันธ์ที่ดีจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆในชีวิตคุณค่ะ